นี่เป็นรอบตัดเชือกครับแพ้ตกรอบครับ โอ้โห โอ้โห คนที่หนึ่งครับของลมลำเพยครับ ยิงเพื่อตีเสมอครับ โอ้ย โอ้ย ยิงออกไปครับโอ้โห พลาดโอกาสตีเสมอไปอย่างน่าเสียดายครับรอดูคนที่สองครับ ยิงเพื่อหนีห่างครับ โอ้โห โอ้โหเฉียดเสาไปครับ ไม่เน้นแรงครับเน้นทิศทางครับ คนที่สองของลมลำเพยครับ บังพรครับ ประตูมือหนึ่งเรือนจำครับ เป็นอะไร โอ้โห โอ้โห ติดเซฟครับสองคนนะครับ บังพรนี่วันนี้ยิงดีมาตลอดครับวันนี้ รอบตัดเชือก อาจจะกัดจังหวะผิดครับ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โห มาวะ เซฟได้หนึ่งลูกครับ ยิงเพื่อไล่ขึ้นมาครับ มั่นใจเว้ย โอ้โห โอ้โหทิศทางครับเชือดนิ่มครับ ยิงเพื่อหนีห่างครับ สำหรับผู้รักษาประตูครับเซฟเพื่อตีเสมอครับ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยโอ้ยมาว่ะเซฟได้ครับโอ้โห ยิงเพื่อตีเสมอ ยิงเพื่อตีเสมอเติ้ลใจเย็น ใจเย็น เขาเสียบได้สองลูกเขาเสียบได้สองลูก เขายิงก่อน เฮ้ยโอ้ย โอ้ยเสมอแล้วครับ ถ้าลูกนี้เข้าครับทีมนี้จะขึ้นนำทันทีครับ เฮ้ยโอ้ เฮ้ยโอ้ย เกือบครับติดเซฟแต่บอลกระดอนเข้าประตูไปครับ พี่โอ่งมั่นใจพี่ ใจเย็นใจเย็น เข้าเพื่อตีเสมอครับ เฮ้ย เฮ้ยมาป่ะ เสมอครับ จุดที่สองครับ จุดที่สองนี่คือตัดสินคนต่อคนครับถ้าเข้ากับไม่เข้าถ้าไม่เข้าก็คือแพ้ไปเลย จุดสองจุดสองจุดสองเสมอกันอยู่ ยิงเพื่อขึ้นนำครับ โอ้ใส่เสื้อทีมแชมป์ครับแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ โอ้โห โอ้โห เฉียดสามเหลี่ยมครับ ยิงเพื่อตีเสมอครับจุดที่สองครับ ใจเย็นพี่ โอ้โหโดนเซฟได้ครับแพ้ไปครับ จุดที่สองครับ